สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้ากันนะคะ วันนี้นะคะเปิดคลิปมานะคะ ก็พาทุกคนนะคะมาชมบลูเบอรี่นะคะในสวนของเรา หลายท่านอาจจะคุ้นกันแล้วนะคะ เราก็มี2สายพันธุ์นะคะ มีสายพันธุ์มิสตี้แล้วก็มีสายพันธุ์ ซันชายบลูเบอรี่ค่ะ ตามหัวข้อเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาให้ปุ๋ยบลูเบอรี่ด้วยกันค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงฤดูร้อนกันแล้วนะคะบลูเบอรี่ก็ ออกผลนะคะ เริ่มจะทยอยสุกกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาใส่ปุ๋ยด้วยกันนะคะ ก็จะพามาดูนะคะว่าเราใช้ปุ๋ยอะไร ก่อนที่เราจะให้ปุ๋ยนะคะ เราก็จะเก็บผลผลิตของเขาก่อนนะคะ และหลังจากเก็บแล้วนะคะ เราจึงจะให้ปุ๋ย พอให้ปุ๋ยแล้วนะคะ ประมาณ 3 วันนะคะ ถึงจะเก็บผลผลิตอีกได้นะคะ เอาละค่ะ งั้นเรามา ชมปุ๋ยกันเลยนะคะ ว่าเราใช้ปุ๋ยชนิดไหนนะคะ ก็เป็นปุ๋ยนะคะที่ราคาไม่แพงเลยนะคะ หาได้ง่ายๆนะคะทุกคน เราก็เคยทำคลิปไว้หลายคลิปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการให้ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยชนิดนี้ก็เป็นหนึ่งในปุ๋ยที่เราใช้เป็นประจำนะคะ นี่เลยค่ะก็คือ ปุ๋ยขี้วัวนั่นเองนะคะ หาได้ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะช่วยให้นะคะผลเขาดกนะคะ ผลเขาก็ใหญ่แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะช่วงนี้นะคะ ดอกเดลิลี่นะคะก็กำลังบานสะพรั่งต้อนรับฤดูร้อนนะคะ วิธีใส่ปุ๋ยนะคะเพื่อนๆก็จะใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ก็โรยเข้าไปนะคะ ขอบกระถางนะคะ ก็ห่างจากโคนต้นนะคะ ประมาณสัก5 เซนเนาะ ค่ะ หลังจากใส่เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะให้เพื่อนๆนะคะ ลองนำไปปรับใช้กันดูได้นะคะ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราใช้เป็นประจำนะคะ ดอกเดลิลี่นะคะ ก็บานสะพรั่งเลยนะคะ ต้อนรับฤดูร้อนค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ